สูตรเครื่องดื่มคนเป็นเบาหวานกินดี ไม่เป็นเบาหวานก็กินได้ รสชาติดี ทำแจก ทำขายได้เลยครับ สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.co.th เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันเบาหวานโลก ในประเทศไทยปัจจุบันมีประชากรเป็นโรคเบาหวานประมาณ 5 ล้านคนเศษ คิดเป็นร้อยละ 7 ของประชากรทั้งหมด และมีผู้อยู่ในระบบของทะเบียนสาธารณสุขประมาณ 3.2 ล้านคน และมีผู้ที่ได้รับการดูแลรักษาเพียง 2.6 ล้านคนเศษเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันมีผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มขึ้นปีละประมาณ 300,000 คนนะครับ เฉลี่ยวันละประมาณ 822 คน และมีผู้เสียชีวิตจากโรคเบาหวานวันละ 200 คน มีผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ 2 คือภาวะดื้ออินซูลิน และมีความบกพร่องในการผลิตอินซูลินถึงร้อยละ 95% ของผู้เป็นเบาหวานทั้งหมดครับ ถ้าท่านเป็นเบาหวานจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มีการศึกษานะครับ ถ้าท่านเป็นเบาหวานแล้วท่านรักษาโดยวิธีการแพทย์แผนปัจจุบัน ไม่ว่าจะทั้งกินยา ทั้งฉีดอินซูลิน โดยเฉลี่ย อันนี้โดยเฉลี่ยประมาณ 30,000 บาทต่อคนต่อปีครับ โรคเบาหวานถือว่าเป็นโรคนรกนะครับ เพราะเป็นโรคตั้งต้นในการเป็นโรคความดัน โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมองแตก อันตรายทั้งนั้นเลยครับ หรือแม้กระทั่งต้องตาบอด ตัดแขนตัดขาครับ สิ่งที่น่ากังวลก็คือปัจจุบันคนเป็นโรคเบาหวานอายุน้อยลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในวัยเด็กหรือในกลุ่มคนทำงาน เมื่อท่านเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุน้อยๆ จะมีความรุนแรงมากกว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคเบาหวานในอายุมากๆครับ กรมการแพทย์แผนไทยได้เปิดเผยข้อมูลวิจัยมะระขี้นกสมุนไพรพื้นบ้าน มีฤทธิ์ในการลดเบาหวานได้ สามารถทำเป็นเมนูอาหาร เมนูเครื่องดื่ม เพื่อป้องกันโรคเบาหวาน หรือทำเป็นเมนูอาหารสำหรับดูแลผู้ป่วยเบาหวานในครัวเรือนได้ จากการศึกษาวิจัยพบว่าสารลดขมในมะระขี้นกชื่อชาเลนทิน สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง คือ 1. ช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินจากตับอ่อน 2. ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ในลำไส้เล็ก 3. ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ 4. ช่วยเสริมการเผาผลาญน้ำตาลในเลือดครับ เมื่อเราทราบข้อมูลเกี่ยวกับผู้เป็นโรคเบาหวานและอันตรายจากโรคเบาหวาน และสรรพคุณของมะระขี้นก เรามาทำสูตรเครื่องดื่มอร่อยๆจากมะระขี้นกกันดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นเราออกไปซื้อมะระขี้นกกันก่อนไปกันครับ ผมก็มาถึงตลาดนัดศาลายาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่า มะระขี้นก ราคากิโลหนึ่งประมาณเท่าไหร่ หรือว่าเขาขายยังไงครับ มะระขี้นกนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ผมเดินดูมาหลายแผงแล้ว ไม่มีนะครับ มะระขี้นกมีไหม
ก้อยมะระขี้นกหนูมีไหม มีค่ะ
ตรงไหนครับ
แบบนู้นค่ะ
อ๋อ โอเค ขายยังไงครับเนี่ย
ขีดละ6 บาทจ้า
ขีดละ6 บาท
อันนี้พันไทย
อันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่าไหร่ช่างดู 6 ขีดค่ะ
6 ขีด
36 บาท
งั้นผมเหมาหมดเลยครับ มะระขี้นกที่จะมีตลอดเนาะ
ใช่มีตลอดค่ะแต่ว่าหนูว่าจะดูที่ไซส์ว่าถ้าไซส์ใหญ่ลูกค้าจะไม่ค่อยใช้
อ๋อครับ
ถ้าเจออย่างเงี้ยหนูจะเอามาบางครั้งมันจะมีแบบใหญ่ๆเลยอะค่ะ
ถ้า ก็ส่วนใหญ่มีทุกวันเนาะ
มีทุกวัน
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้มะระขี้นกแล้ว ผมว่าผสมสับปะรดนี่น่าจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวซื้อสับปะรดไปผสมกับมะระขี้นกสักนิดหนึ่ง เนี่ยผมจะชอบสับปะรด ภูเก็ตเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ถุงละ30 บาท เอานี้ ไปสักถุงหนึ่งดีกว่าครับ แล้วก็ ภูแลเชียงรายสักถุงนะเดี๋ยวลองไปผสมกันดูครับ อันนี้ถุงหนึ่งก็30 บาทเหมือนกันครับ หลังจากที่เราไปดูมะระขี้นกที่ตลาดสดแล้วนะครับ ผมก็อยากรู้ว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างเนี่ยเขาขายกัน ราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ 250 กรัม 35 บาทนะครับ ก็น่าจะตกขีดหนึ่งประมาณ 14 บาทเลยครับ โอ้แพงกว่าที่ตลาดสด เท่ากว่าเลยนะครับ แต่ก็เข้าใจครับว่าเขาอยู่ในห้างครับ ราคาก็น่าจะสูงกว่าเป็นของธรรมดานะครับ สำหรับในห้างก็จะมีหลายเจ้านะครับ นี่ผมก็เจออีกแล้วมะระขี้นก ก็ถือว่าหาซื้อไม่ยากนะครับ ไม่ว่าในตลาดสดหรือว่าในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็มีหมดนะครับมะระขี้นกครับ ในถุงฝั่งนี้คือ มะระขี้นกที่ผมซื้อจากตลาดสดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลูกใหญ่ลูกเล็กคละกันไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เห็นว่าส่วนใหญ่ลูกเขาก็จะใหญ่นะครับ ในครั้งนี้ผมจะทำเครื่องดื่มมะระขี้นกไว้ดื่ม 1 วันครับ จะใส่ขวดแก้วขนาด 125 ml จำนวน 3 ขวดไว้ดื่มเช้ากลางวันเย็น แต่เวลาผมใส่ น้ำมะระขี้นกลงในขวดแก้วเนี่ยครับ ผมจะไม่ใส่แค่ 125 ml ผมจะใส่ให้เต็มถึงคอขวดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก 125 ml จะประมาณ 160 ml ใส่เพื่อให้เต็มเพื่อให้มีช่องอากาศน้อยที่สุด เพื่อรักษาคุณภาพของมะระขี้นกให้ได้คุณภาพสูงสุดครับสำหรับสูตรเครื่องดื่มมะระขี้นกในครั้งนี้ จะประกอบด้วยส่วนผสมหลักของเราได้แก่มะระขี้นก ผมจะใช้ประมาณ 2 ขีดครึ่งหรือว่า 250 กรัม เมื่อเราสกัดเอาน้ำออกมาจะได้น้ำมะระขี้นกอยู่ที่ประมาณ 90-100 ml แอปเปิลเขียวใช้ 3 ลูก เมื่อเราสกัดเอาน้ำมาจะได้น้ำประมาณ 290-300 ml โดยประมาณ ส่วนมะนาวลูกเล็กใช้ 2 ลูก เมื่อเราสกัดเอาน้ำมะนาวออกมาจะได้น้ำประมาณ 25-30 ml สับปะรดผมจะใช้ 2 ขีดหรือว่า 200 กรัม เมื่อสกัดเอาน้ำมาก็จะได้น้ำอยู่ที่ประมาณ 90-100 ml ซึ่งส่วนผสมทั้งหมด อยู่ในเกณฑ์ประมาณการนะครับ ท่านชอบรสไหนอะไรยังไง เพิ่มเติม มากน้อยตามใจชอบ แต่มะระขี้นกขอให้คงที่ไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะนำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เนี่ยทำในขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวลองไปดูวิธีการล้างผักผลไม้ตามวิธีของผมเพื่อเป็นแนวทางครับมะระขี้นกผมก็จะนำมาล้างน้ำเปล่าประมาณสัก 2-3 รอบก่อนนะครับ เนื่องจากมะระขี้นกเนี่ยผิวเขาค่อนข้างขรุขระนะครับ ผมก็จะใช้แปรงนะครับ หรือว่าจะใช้แปรงสีฟันก็ได้นะครับ ขัดคร่าวๆนะครับ เผื่อมีสิ่งสกปรกที่เขา ซ่อนอยู่ตามผิวที่ขรุขระเนี่ยครับ ส่วนแอปเปิลเขียวผมก็จะล้างโดยวิธีการขัดนะครับ มะนาวก็เช่นกันนะครับ เราก็ใช้มือขัด หลังจากนั้นเราก็ใช้ผงฟูหรือว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับ สักครึ่งช้อนชา แล้วเราก็นำผักผลไม้มาแช่ไว้ประมาณ 20 นาทีครับ หลังจาก 20 นาที เราก็ เทน้ำออก แล้วก็ล้างน้ำอีกสักหนึ่งรอบครับ แล้วเราก็นำผักผลไม้ไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา หั่นในส่วนของมะระก่อนนะครับ วิธีการ เราก็ตัดหัวตัดท้ายออกเลยครับ แล้วก็ผ่าครึ่งฮะ ผ่าครึ่งเสร็จเราต้องนำไส้กลางของมะระเนี่ยทิ้งไปให้หมดเหลือแต่เนื้อนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ช้อนเนี่ยฮะ ตักเขาออกไปฮะ สำหรับไส้กลางของมะระนะฮะเมล็ดเขาเป็นสีแดงหรือว่าสุกแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะรับประทานนะครับควรที่จะทิ้งไปครับมะระเมื่อเรานำไส้กลางของเขาออกไปแล้วเนี่ยจากมะระน้ำหนัก2.5 ขีดหรือว่า250 กรัม ก็จะเหลือแต่เนื้อมะระเนี่ยอยู่ที่ประมาณ200 กรัมคือหายไปประมาณ 20-25% เลยนะครับมะระขี้นก200 กรัมหรือว่า2ขีด ยังเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าไปเคี้ยวกินสดๆไม่น่าจะไหวนะครับต่อไปก็เป็นแอปเปิลเขียวนะครับ เราก็มาผ่าครึ่งเลยฮะ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับ มะนาวนี่ผมก็หั่นครึ่งเลยฮะ หั่นครึ่งแล้วก็ แคะเมล็ดออก เราจะ สกัดทั้งเปลือกเลยนะครับ เราก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของ เปลือกมะนาวด้วยครับ ต่อไปก็เป็นสับปะรดนะครับสับปะรดเนี่ยผมซื้อที่แม่ค้าเขาหั่นเป็นชิ้นสำเร็จรูปมาแล้วนะครับก็จะสะดวกสบายหน่อยเราก็แค่ หั่นเป็นชิ้นให้เล็กอีกสักนิดหนึ่งครับ ในส่วนของแกนสับปะรดเนี่ยฮะไม่มีปัญหากับเครื่องนะครับ สามารถใส่ลงไปในเครื่องได้เลยครับ เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำวัตถุดิบเหล่านี้ไปทำการสกัดด้วยเครื่อง สกัดน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสกัดน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็น อย่างนี้เขาเรียกว่าเกลียวนอนนะครับ ยี่ห้อออสการ์รุ่น DA1200 ใครมีรุ่นนี้อยู่นำมาใช้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำนิดนึง อันนี้จะต้องปรับหัวปรับแรงดันไปที่ประมาณเบอร์ 3 นะครับ กลางๆครับ ในการลำเลียงผักผลไม้ลงไปในเครื่องสกัดเย็น ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ผมจะใส่มะระขี้นกลงไปก่อน เพราะว่าเขาเนื้อนิ่มแล้วก็เส้นใยน้อย แล้วผมจะตามด้วยสับปะรดนะครับ แล้วก็จะตามด้วย แอปเปิลเขียว และสุดท้ายก็คือมะนาวครับ ในการใช้เครื่องแยกกากแบบชนิดสกัดเย็นนะฮะ เราก็ต้องใส่ไปช้าๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นระบบสกัดเย็นครับ กากก็ แห้งพอสมควรนะครับ แต่เนื่องจากมะระเนี่ยเขาเนื้อเขาค่อนข้างชุ่มน้ำนะครับ กากแห้งเท่านี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แล้วนะครับ แป๊บเดียวเองครับ 2 ขีด หมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ชิ้นสุดท้ายลงไปแล้ว เราปล่อยให้เครื่องเขาเดินต่ออีกประมาณสัก1 นาที เพื่อให้เขาไล่กาก ในส่วนของมะระขี้นกออกไปให้หมดก่อนครับ เรามาดูว่าน้ำมะระขี้นกสกัดเย็นจะได้ปริมาณสักเท่าไหร่นะครับ ได้ปริมาณ 100 ml นะครับ พอดีพอดีเลยครับ ต่อไปก็เป็นสับปะรดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใส่สับปะรดชิ้นสุดท้ายไปแล้วปล่อยให้เครื่องเดินออกไปประมาณ 1 นาทีนะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเขาดัน มะระขี้นกออกไปหมดแล้วฮะเหลือแต่เนื้อสับปะรดนะครับ เรามาดูว่าจะได้น้ำสับปะรดสักกี่ ml ครับ โอ้ได้น้ำเยอะนะครับ สับปะรด ได้100 กว่า ต่อไปก็เป็นแอปเปิลเขียวครับ แอปเปิลเขียวก็จะไปดัน เนื้อสับปะรดออกมา ตอนนี้ก็จะเป็นกากของแอปเปิลเขียวแล้วนะครับ แอปเปิลเขียวชิ้นสุดท้ายแล้วครับ หลังจากเราใส่ชิ้นสุดท้ายก็เปิดเครื่องให้เดินต่อไปอีกประมาณ1นาที เราก็มาดูว่าน้ำแอปเปิลเขียวจะได้สักกี่ ml ครับ ได้เกือบ 300 ml เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นมะนาวครับ มะนาวนี่ใส่ทั้งเปลือกได้เลยนะครับ เราจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของมะนาวด้วยครับ ซีกสุดท้ายแล้วครับ ใส่ชิ้นสุดท้ายแล้วก็คราวนี้ไม่มีอะไรคั้นแล้วใช่ไหมครับเปิดให้เครื่องเดินต่อไปแล้วครับนาทีนาทีครึ่ง2นาทีได้เลยครับ เรามาดูน้ำมะนาวนะครับจะได้กี่ ml ครับ โอ้มะนาวได้น้ำเยอะเหมือนกันนะครับ เกือบ 40 ml ครับ ต่อไปเราก็นำส่วนผสมทั้ง4อย่างนี้ครับมาผสมรวมกันครับเหยือกอันใหญ่นี่เป็นน้ำแอปเปิลเขียวนะครับ อันแรกเลยครับ น้ำมะระขี้นกครับ ตามด้วยน้ำสับปะรดครับ น้ำมะนาวครับ คนให้เข้าๆกันครับ น้ำมะระสกัดเย็นที่ผสมแล้วมารินใส่ขวดแก้วผมแนะนำว่าเป็นขวดแก้วดีที่สุดนะครับขวดแก้วที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นขวดแก้วของเยอรมันคุณภาพสูงสามารถที่จะ ทนความร้อนได้ถึง500องศานะครับในส่วนของขวดแก้ว ในส่วนฝาของเขาก็ทนความร้อนได้140องศา แก้วทำด้วย โบโลซิลิเคตคุณภาพดีไม่มีอายุการใช้งานนะครับนอกจากหล่นแตกเท่านั้น ขวดอันนี้แนะนำเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาเนี่ยเขาจะล็อกไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกนะครับ ขวดต่อไปครับ การที่ผมเติมให้เต็มขวดเนี่ย เนื่องจากถ้าเผื่อเรา เติมแล้ว ให้เขามีช่องว่างอย่างเงี้ยครับเขาจะมีช่องอากาศแล้วอากาศก็จะไปทำปฏิกิริยาออกซิเดชันในน้ำผักผลไม้ของเรานะครับ คุณภาพจะด้อยลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรินให้มีช่องอากาศน้อยที่สุดนะครับ รินจนเกือบเต็มอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้น้ำมะระขี้นกสกัดเย็นทั้งหมด3ขวดนะครับวิธีการดื่มก็คือดื่มเช้ากลางวันเย็นดื่มตอนท้องว่างดีที่สุดแต่นี้เหลืออยู่เล็กน้อยเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร ในการทำน้ำมะระสกัดเย็นในครั้งนี้ผมจะใช้เนื้อมะระล้วนๆนะครับ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ2ขีดหรือว่า200กรัมหรือว่า 2,000 มิลลิกรัมแล้วเราก็มาสกัดเอาแต่น้ำเหลือ100มิลลิกรัมเพราะผมเคยไปอ่านงานวิจัยอาจจะ ไม่เหมือนกันอาจจะฤทธิ์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับเพราะในงานวิจัยเนี่ยเขาทานเป็นแคปซูลเป็นสกัดสารสกัดวันละ 2,000 มิลลิกรัมเราก็เลยเอาตัวเลขตัวนั้นนะลองมาเป็นตัวตั้งดูซิว่าทานเราจะได้ผลอย่างไรนะครับ สำหรับการทานสดๆครับไม่ใช่สารสกัดแต่ข้อควรระวังนะครับถ้าท่านแพ้มะระขี้นกนี่ ไม่ต้องดื่มนะครับหรือว่าใครที่ทานยาเบาหวานของคุณหมออยู่แล้วท่านก็ทานยาเบาหวานของคุณหมอต่อไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราไปหาคุณหมอครั้งต่อไปค่าน้ำตาลเราลดลงเดี๋ยวคุณหมอท่านก็จะปรับลดยาลงมาเองนะครับเมื่อเราทำน้ำมะระขี้นกดื่มแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะงดอาหารพวกแป้งและน้ำตาลควบคู่กันไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามะระขี้นกลดน้ำตาลได้กินแป้งใหญ่เลยกินน้ำตาลใหญ่เลยอันนั้นก็ไม่ได้นะครับและเมื่อทานไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่ามือเท้าอ่อนแรงหนาวผิดปกติแสดงว่าท่านอาจจะมีฤทธิ์เย็นเกินให้หยุดดื่มทันทีนะครับสำหรับผักผลไม้ที่ผมนำมาผสมในครั้งนี้ก็จะมีแอปเปิลเขียวกับสับปะรดเนี่ยครับสองอย่างเขาอยู่ในกลุ่มที่ดัชนีค่าน้ำตาลต่ำ เพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานทานได้ถึงแม้เราจะแยกเอาแต่น้ำออกมาแต่ในน้ำเนี่ยเขาก็จะมีไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำปนอยู่ด้วยประมาณ 5-10% ไม่ใช่แต่มีแต่น้ำล้วนๆนะครับผมคิดว่าคนเป็นเบาหวานทานได้ไม่น่าจะมีอันตรายใดๆนะครับแต่ถ้ามีอาการผิดปกติก็ให้หยุดดื่มทันทีครับน้ำมะระขี้นกสกัดเย็นเนี่ยท่านทานไป7วัน15วันแล้วก็เว้นสัก3วัน5วันแล้วก็กลับมาทานต่อ อันนี้น้ำมะระสกัดเย็นที่ผสมแล้วเรียบร้อยนะครับ จะมีส่วนที่เหลืออยู่เดี๋ยวผมลองจะชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร โอ้ ยังมีรสชาติของ ความขมของมะระเล็กน้อยนะครับ มีความหอมของมะนาวอ่อนๆผมว่าโดยสรุปแล้วเนี่ย ทานง่ายมากๆใครที่ชอบรสขมนิดๆนะครับผมว่าอร่อยเลยละครับ เดี๋ยวผมต้องชิมให้หมดแล้วครับ ทานง่ายกว่า เคี้ยวมะระสดๆผมว่า เป็น10 เท่าครับแล้วก็ทานไปทานมานี่ชักเริ่มอร่อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก3 ขวดที่ต้องไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ดื่มเช้ากลางวันเย็นนะครับเพื่อลดน้ำตาลในเลือดกับเขาบ้างครับ